สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สาก็จะพาชมพริกสีม่วงค่ะ อันนี้เนาะ มีเพื่อนๆหลายคนถามมาค่ะ ก็เลยจะพาชมค่ะ นี่นะคะ เริ่มโตแล้วนะคะ เริ่มเป็นสีม่วงแล้วค่ะ สีม่วงเข้มเลยนะคะเนี่ย ก็ไม่ดกเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็เนาะพอได้เก็บกินค่ะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะออกแบบเป็นสีม่วงกับออกเหลืองๆเนาะผสมกันค่ะนี่ค่ะ ก็สวยแปลกไปอีกแบบค่ะ อันนี้ยังอ่อนอยู่นะคะ ถ้าแบบแก่ขึ้นมาก็จะเป็นสีม่วงนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีม่วงค่ะ แต่ก็ไม่งามเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ม่วงค่ะ ม่วงแบบเข้มเลย นี่ค่ะ ทางนี้ก็จะออกแบบผสมเนาะกับสีเหลืองค่ะ ก็สวยแปลกไปอีกแบบค่ะ FC หลายคนถามมาเนาะ ก็เลยพาชมค่ะ พริกสีม่วงนี้นะคะ เผ็ดนะคะ ก็จะเผ็ดเหมือนพริกบ้านเรา แต่ว่าจะไม่เผ็ดมากเท่าพริกขี้หนูค่ะ ก็สวยไปอีกแบบค่ะ ต้นนี้ก็จะไม่ค่อยดกมากเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นต้นแค่แกนเมื่อก่อนเหมือนที่สาพูดเนาะ ก็เอามาใส่กระถางก็เริ่มโตออกลูกให้กินค่ะ ก็สวยงามไปอีกแบบค่ะ ส่วนกระถางนี้ค่ะ ที่ให้ดูเหมือนเมื่อก่อนเนาะ ก็ใบเยอะค่ะ ลูกก็ไม่ค่อยงามค่ะ มันเป็นต้นแค่แกนเมื่อก่อนเนาะที่สาให้ดูเนาะ แต่ว่ามันก็พอเก็บกินเหมือนกันค่ะ พอได้กินเนาะนี่ค่ะ ลูกไม่ค่อยงามนะคะ อันนี้ก็ นี่ค่ะ อันนี้ก็ออกสีม่วงค่ะ แต่ว่ามันจะไม่ม่วงเข้มเท่าไหร่ค่ะ ตัวนี้ออกผสมเหมือนกับม่วงขาวเนาะ พอสุกมาก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ก็ออกแบบเนี่ยค่ะ สีแดงเนาะ เป็นแดงเข้มนะคะ ก็ออกสีส้มก็มีนะคะ อย่างเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะออกสีส้มค่ะ ก็สวยสวยแปลกไปอีกแบบค่ะ เหมือนสาพูดเนาะ มันคล้ายๆพริกเจ็ดสีเนาะ สวยแปลกค่ะ ส่วนกระถางนี้เนาะที่สาเคยโชว์เมื่อก่อนเนาะ เอามาให้ดูอีกค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็แบบสุกมากแล้วว่า มันเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะเนี่ยค่ะแต่สายังไม่ได้เก็บเนาะ ว่าจะเก็บก็ไม่ได้เก็บสักที เดี๋ยวจะเก็บค่ะ เดี๋ยวจะเก็บตัวไหนเนาะที่มันเป็นลูกโตๆเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ก็จะเก็บเมล็ดไว้เนาะ บางทีก็ถ้ากลับไทยไม่ได้นะคะ ก็จะเอาไปแจกให้ FC ปลูกเนาะ ถ้าคนไหนอยากได้ค่ะ นี่ค่ะ ก็สวยไปอีกแบบเนาะ เนี่ยค่ะ เริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ กระถางนี้ก็เป็นพริกเหมือนที่สาพูดเนาะเมื่อก่อนเป็นพริกแค่แกนค่ะ พอใส่เปลี่ยนกระถางใหม่ก็เริ่มโตออกลูกให้กินค่ะ สวยเหมือนกันค่ะ สวยงามไปอีกแบบค่ะ เหมือนพริกเจ็ดสีที่พูดนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะสุกหมดเลยนะคะเป็นสีแดงแต่ว่าสาก็ไม่ได้เก็บกินเนาะ บางทีมันก็กินไม่ทันค่ะบางทีเราก็ซื้อในร้านมาด้วยค่ะ อันนี้ก็ตัวไหนที่มันเมล็ดสมบูรณ์เนาะก็จะเก็บ ไว้ไปขยายพันธุ์ค่ะเดี๋ยวจะนั่นด้วยถ้าเอากลับไทยไปได้ก็จะเอาไปแจก FC นะคะ จะให้ดูอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้ก็เป็นพริกแบบว่า แคะแกนค่ะเหมือนกันเมื่อก่อนเนาะแต่ตอนนี้มาลงแบบลงแปลงค่ะ สงสัยแบบรากเขาขยายเนาะต้นโตมากค่ะดกเลยค่ะเนี่ย ต้นนี้แบบว่างามมากเลยนะคะ แต่มันจะไม่ออกม่วงเยอะนะคะอันนี้ก็แบบออกม่วงผสมค่ะแปลกอีกทีค่ะแปลกไปอีกแบบเนาะ อันนี้ก็ไม่มีค่ะเนี่ยค่ะอันนี้ไม่มีม่วงค่ะ สวยแปลกไปอีกแบบค่ะ สงสัยแบบว่ามันจะกลายพันธุ์เนาะ ไม่ใช่ลูกเล็กๆนะคะเนี่ยลูกใหญ่นะคะเนี่ยค่ะเท่า หัวนิ้วมือเลยค่ะเนี่ยลูกใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะสวยแล้วก็ดกนะคะข้างล่างก็มีค่ะ นะคะ ต้นนี้ก็อยากจะเก็บกินแต่ก็เสียดายค่ะก็เอาไว้ดูเหมือนเดิมค่ะคนชอบเนาะชอบผักชอบปลูกก็เลย เก็บไว้ดูค่ะอย่าเด็ดอยากจะเด็ดกินก็เสียดายค่ะ ดูนะคะ ตรงนี้เนาะเหมือนที่สาพูดนะมันจะออกม่วงผสมกับสี ออกเหลืองอ่อนเนาะเหลืองหรือขาวไม่รู้แต่ว่า ตัวอื่นนะคะเนี่ยค่ะตัวนี้ก็ไม่มีนะคะเนี่ยไม่มีค่ะ เป็นพริกแบบผสมสวยแปลกไปอีกแบบค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บเมล็ดไว้นะคะตัวไหนที่มันเป็น ผลเนาะผลที่สมบูรณ์นะคะจะเอาเมล็ดเขาไว้เนี่ยอันนี้ลูกใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ยอันนี้ก็ลูกใหญ่ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไปให้ FC นะคะถ้าคนไหนอยากปลูกเนาะถ้าเอากลับได้นะคะ วันนี้สาก็แค่พามาชมพริกเฉยๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ